สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตนะคะ ผักบุ้งนะคะ ทุกคนเบิ่งจ้ะนี่ ผักบุ้งเริ่มงามแล้วจ้ะทุกคน โตไวมากๆเลยค่ะทุกคนเบิ่งแหน่นี่ กำลังเกิดงามเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ออนซอนมากเลยค่ะ เพิ่นเจอฝนนะคะเนาะ กำลังงามเลยค่ะอันนี้ เบิ่งแหน่จ้ะทุกคน ออนซอนเลยค่ะนี่ ลำไยออนซอนมากเลยค่ะนี่ บ่คิดว่าจะงามขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ นี่กำลังงามเลยค่ะ ผักปลอดสารพิษเนาะค่ะเนาะ กำลังสวยเลยค่ะผักบุ้ง อันนี้จะเป็นผักบุ้งจีนค่ะทุกคน ผักบุ้งจีนนะคะเนาะ ลำไยเอาในมาหว่านไว้นะคะ เอามาใส่ไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่กระถางเราที่เราเฮ็ดมื้อนั้นล่ะค่ะ โตไวมากเลยค่ะทุกคน นะจ๊ะ ตอนนี้ยายถ่ายยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ หลังเลิกงานนะคะทุกคน มาฮอดก็เห็นผักบุ้งใหญ่เร็วอะค่ะ ก็เลยมาถ่ายอัปเดตไว้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อู้ ออนซอนมากเลยค่ะทุกคน บ่คิดว่าเพิ่นสิเกิดงามขนาดนี้เลยค่ะนี่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักหอมเปเนาะค่ะเนาะ ผักหอมเปก็กำลังงามเลยค่ะทุกคน เพิ่นเจอฝนนะคะเนาะ ผักหอมเป โอ้ อยากกินลาบเด้เนาะจ้ะเนาะ เอาใส่ลาบใส่ก้อยนะคะ นี่ค่ะ ผักปลอดสารพิษนะคะเนาะ ผักหอมเป เดี๋ยวจะหาผักชนิดอื่นมาปลูกอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีเวลาเนาะค่ะเนาะ กลับมาฮอดบ้านก็ค่ำแล้วจ้ะ หกโมงครึ่งนะคะเนาะ กลับมาถึงบ้านนะคะ เกือบทุ่มหนึ่งทุกมื้อเลยค่ะนี่ ยามมื้อเช้าก็ไปแต่เช้าเลยค่ะทุกคน ก็เลยยังบ่ค่อยมีเวลานะคะ นี่จ้ะ ก็เลยถ่ายอัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถ่ายอัปเดตไว้ให้เจ้าของเบิ่งนำค่ะว่า เออ นี่เราปลูกผักนะคะ มันก็จะได้เจริญเติบโตมาแต่ละขั้นตอนแต่ละอาทิตย์นะคะเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนาเนาะค่ะเนาะ ยอดยาวแล้วค่ะทุกคน ลำไยว่าสิเอามา อ่า กินกับตำบักหุ่งอยู่จ้ะนี่ ตอนแรกมื้อนี้ว่าสิเอามากินกับตำบักหุ่งนะคะ แต่มื้อนี้ผัดบ่ได้หยุดจ้า ก็เลยผิดแผนไปนิดนึงนะคะเนาะ ว่าสิเก็บมากินกับตำบักหุ่งอะจ้ะ ว่าสิมากินให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะค่ะ ผิดแผนนะคะเนาะ ก็เลยบ่ได้กินจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังที่ยาย อ่า ทำคลิปตำบักหุ่งนะคะเนาะ ลำไยจะ อ่า เอามากินนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่พี่น้องเบิ่ง บักสีดาจ้า บักสีดาใจแดงที่เราเอามาปลูกมื้อนั้นน่ะค่ะ เพิ่นเกิดดอกแล้วแหมจ้านี่ เกิดดอกตูมแล้วนี่ นะคะ เบิ่งแหน่นี่ ไอ้ตอนนั้นก็ยังยอดน้อยน้อยอยู่จ้า ที่เพิ่นแตกออกเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ยอดเพิ่นเริ่มใหญ่แล้ว หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วค่ะ บริเวณโดยรอบเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ต้นบักพร้าวนะ เขียวเลยจ้า ตอนนี้เพิ่นเจอฝนนะคะ เริ่มเขียวเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ต้นบักพร้าว พอดีฝนตกแรงหนักมากเลยค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นบักทุเรียนนะคะเนาะ ต้นบักทุเรียน ด้านใกล้ๆต้นบักทุเรียนก็จะเป็นต้นบักถั่วพูนะคะพี่น้องนี่ ต้นบักถั่วพูบัดทีนี้อ้ายเพิ่นก็เลยเฮ็ด เฮ็ดหลักไว้นะคะ ไว้ถ้าให้แบบต้นบักถั่วพูเพิ่นปีนขึ้นนะคะจ้ะ อันนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นต้นผักบุ้งนะคะ ที่ยายถ่ายตอนเช้านะคะ ก่อนไปเฮ็ดงาน อืม ยังต้นน้อยๆเองเดะค่ะ แป๊บเดียวแหมจ้ะ ต้นใหญ่เลย สงสัยเพิ่นถูกน้ำฝนนะคะ มันยืดขึ้นเนาะ ฝนตกคักเลยจ้ะพี่น้อง อืม อันนี้ก็กำลังงามเนาะค่ะเนาะ ผักบุ้ง ผักบุ้งใหญ่เร็วค่ะทุกคน ปลูกบ่โดนก็ได้ประมาณได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเนาะ นี่จ้ะอาทิตย์หนึ่งเลยนี่ นี่จ้ะ ใบที่ยายถ่ายมื้อเช้านี่นะคะเนาะ ก่อนไปเฮ็ดงาน อันนี้ก็ผักบุ้งค่ะ ที่ยายถ่ายตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ให้เปรียบเทียบเบิ่ง ยอดงามงาม กะว่าสิ สิกินตำบักหุ่งนะคะ กินกับตำบักหุ่ง ผิดแผนเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวได้ฤกษ์ได้ยามกินตำบักหุ่งก่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะมากินให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นผักที่เราปลูกเอง ผักปลอดสารพิษนะคะ ที่เราปลูกเอง จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผัก เอ่อ หอมเปรย์เนาะค่ะเนาะ อันนี้ตอนที่ว่ายายเด็ดไปกินกับลาบแล้วนะคะเนาะ บักสีดา ถ่ายตอนยามมื้อเช้าเดะนี่ค่ะนี่ ถ่ายตอนยามมื้อเช้าก่อนที่สิไปเฮ็ดงานเนาะ ยายถ่ายสองรอบนะคะทุกคน ก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะ ถ่ายไว้ ไว้ให้ลำไยเบิ่งนำนะคะ ค่ะ ออนซอน ออนซอนผักบุ้งนาตรงนี้จ้ะทุกคนนี่ อยากกินมากเลยค่ะ อยากกินกับตำบักหุ่ง เพราะว่ายายมักน่ะค่ะ มัก เอ่อ ผักบุ้งเวลาไปซื้อตำบักหุ่งจั่งซี้ค่ะ ไปเห็นผักบุ้งจั่งซี้ ยายก็กินเบิดเลยเดะค่ะทุกคน มันแซ่บเนาะผักบุ้งนาเนาะ กินกับส้มตำนะคะเนาะ มีประโยชน์นำค่ะ อันนี้ก็ อ่า เราปลอดภัยเลยค่ะ เราบ่ยะ เราบ่ต้องย้านที่ว่า ถ้ามันอยู่นำพื้นดินเนาะค่ะ เราก็ย้านพวกหมาพวกหยังเนาะไปเยี่ยวใส่หรือไปอิหยังจั่งซี้จ้ะ เราก็บ่ค่อยมั่นใจเนาะ แต่อันนี้เราปลูกเทิงกระถางเทิงอันนี้สูงสูงนะคะ ก็โอเคเลยค่ะทุกคน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งนะคะ ตอนน้อยน้อยก่อน สองสามมื้อนะคะ อันนี้ลำไยถ่ายเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามารวมกันค่ะ อันนี้ก็ประมาณใหญ่ขึ้นจักหน่อยหนึ่งนะคะ ก็เลยถ่ายเก็บไว้เบิ่งรวบรวมอะเลยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ถ่ายไปถ่ายมาก็เห็นอันนี้จ้ะพี่น้องนี่หมากอันนี้ นกกินดีดีจ้ะทุกคน อันนี้แต่บ่รู้ว่าเป็นหมากอิหยังเนาะค่ะ ก็บ่กล้ากินแต่ว่าเห็นนกเพิ่นกินอยู่จ้ะทุกคนนี่ นี่แหมจ้ะนี่ มีไผรู้แหน่นี่จ้ะว่าหมากอิหยังนะคะ เนี่ย ไอ้นกนะคะ นกที่ลำไยถ่ายมื้อนั้นน่ะ ที่ว่ามีไข่นะคะเนาะ ไข่สองหน่วยที่ว่าว่าไข่นกอิหยังน่ะจ้ะ ที่ว่าอยู่ต้นผักขาน่ะ ตอนนี้เพิ่นฟักเป็นโตแล้วเด้อค่ะทุกคนนี่ ฟักเป็นโตแล้วค่ะ ลำไยก็มาส่องเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อล่ะค่ะ ย้านเพิ่นตกเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นก็ฟักเป็นโตแล้วนี่ แต่ว่าก็ อ่า มี มันมีขี้นกเต็มเนาะค่ะเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ถ่ายเก็บไว้ท่าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่จ้ะ เพิ่นก็ปีกก็กำลังสิแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเพิ่นปีกแข็งแรงเพิ่นก็คงจะ สิบ่อยู่ตรงนี้แล้วมั้ง เพราะว่าก็อาจสิบินไปเฮ็ดรังหม้องอื่นน่ะค่ะ เกิดอยู่ต้นผักขาจ้ะพี่น้องนี่ ผักขาที่มื้อนั้นที่ยายมาตัดน่ะค่ะ ตัดกิ่งออก ตัดไปตัดมาน่ะ เอ้า เห็นไข่นกนะจ๊ะ สองไข่ที่อยู่นี่ แต่นี่เพิ่นฟักแล้วเนาะค่ะเนาะทุกคนนี่ ลำไยตื่นเต้นมากเลยค่ะนี่เห็นโอ๊ยแบบมันเป็นธรรมชาติเนาะ ก็เลยเอากล้วยนะคะนี่ ก็เลยเอากล้วยมาถิ้มไว้ให้เพิ่นนะคะเนาะ แต่ว่าก็เริ่มแห้งแล้วล่ะ เอากล้วยมาไว้ให้เพิ่นกิน กล้วยแห้งๆนะคะ เอามาไว้ เพิ่นก็จิกกินอยู่จ้ะนี่ แต่ว่าเพิ่นยังบินบ่ทันได้ได้เนาะ ปีกบ่ทันได้แข็งจ้ะทุกคน อืม จ้ะทุกคน <laughs> นกน้อย เลี้ยงเทิงนกเนาะ เทิงนกเทิงหมา ปลูกผักสวนครัวครบเซตครบทุกอย่างเลยค่ะทุกคน มีความสุขเนาะค่ะเนาะ เวลาเราเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อืม นกก็รักเพิ่นเดะค่ะ ยายก็เอากล้วยนะคะ เอากล้วยมาให้เพิ่นกิน แต่ก็บ่ ก็กินบ่ค่อยหลายปานใดดอกจ้ะนี่ นี่ อันนี้ยายซูมเนาะ ซูมใกล้ใกล้ แต่บ่รู้ว่านกหยัง นกเขาบ่หรือว่านกอิหยังยายก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ ปีกเพิ่นยังบ่ทันได้แข็งปานใดจ้ะ ตอนลมแรงแรงน่ะ โอ๊ย แฮ่งย้านเพิ่นตกอยู่จ้ะ ฝนก็ตกแทบทุกมื้อเลยจ้ะช่วงนี้ เบิ่งพู้นน่ะจ้ะทุกคน เบิ่งลมพู้นน่ะ ลมแรงนะคะ พู้นน่ะผักขา ผักขาก็กินนำบ่ทันอีกแล้วจ้ะทุกคน เบิ่งยอดฮอดพู้นล่ะ ป่งเร็วเร็ว งามเร็วคักจ้ะ ผักขาก็ดาย กินนำบ่ทันจ้ะทุกคนนะคะ ก็มีไอ้ผลไม้นี่ มีผลไม้อันนี้ล่ะจ้ะนี่ให้เพิ่น ให้แม่เพิ่นเอามาให้ลูกกินเนาะค่ะเนาะ ผลไม้นี่ อันนี้ ผลไม้ตัวนี้จ้ะ เป็นตาหวานดีอยู่ดอกจ้ะเนาะ ถ้ากินได้เนาะ แต่เห็นนกเพิ่นกินอยู่ นี่จ้ะ แม่เพิ่นก็เอามาให้ลูกเพิ่นกิน แต่ว่าลูกเพิ่นยังบินบ่ทันได้ได้เนาะค่ะเนาะ รังเมื่อกี้นี่ก็ยังมีขี้ มีเพิ่นก็ขี้เพิ่นก็หยังอยู่หั้นน่ะจ้ะ นี่ บ่รู้ว่าต้นอิหยังจ้ะเนาะ ตอนแรกว่าสิตัดถิ้มมื้อนี้ โอ้ เห็นมีนกมีหยังอยู่ แล้วหมากมันสุกก็เลย เออ เอาไว้เป็นอาหารนกนะคะ เป็นตาหวานดีอยู่จ้ะนี่ ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคน คลิปนี้นะคะก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อ่า ลำไยขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจลำไยนะคะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จ้า สวัสดีค่ะ